อ่ะแม่วันนี้มาเป็นตัวแทนของเซวามาร่วมยินดีกับ
วันนี้มา
ค่ะก็แสดงความยินดีกับเจ๊หมวยด้วยนะคะ
JM
วันนี้หนิงกับวุ้นเส้นก็มาเป็นตัวแทนของเซวานะคะ เพราะว่าเซวาก็อยู่กับเจ๊หมวยมาตั้งแต่แบบว่า ยังขายอยู่ที่โคราชจนวันนี้ JM Cosmetics ก็มาเปิดสาขาแรกที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก็ต้องมาแสดงความยินดีกับเจ๊หมวยด้วย และที่สำคัญคือเซวาเองก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ในปีนี้ออกมาหลายตัวมากโดยเฉพาะสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ของโสมแดงแล้วก็โสมดำค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ซึ่งเซวาครองตลาดมาก
ก็ถ้าเรื่องฝ้าก็ต้องยกให้เซวาค่ะ
<laughs> อ่ะ
ค่ะทุบฝ้าต้องเซวาค่ะ ใช้เป็น original เจ้าแรกและเจ้าเดียวค่ะ
เลย
แล้วก็โดนเลียนแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้
อันนี้แรงอันนี้แรง
เจอเลียนแบบด้วย
ก็คำว่าทุบฝ้าแฮชแท็กคำว่าทุบฝ้าตัดวงจรฝ้ามันออกมาจากเซวา
อ่า
แล้วตอนนี้ทุกคนก็ใช้คำนี้กันหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นไร เราเรียกว่าเป็นการปลุกวงการสกินแคร์ให้หันกลับมาดูแลตัวเองเพราะยังไงคนไทยก็เป็นฝ้าแน่นอนค่ะ
ก็แสดงว่าเซวาของดีจริงแล้วแหละเลย
เออ
เอ้ยน่ารักเซวาของดีถูกต้อง
ใช่ไหม
เพราะเซวามาด้วยนวัตกรรมจริง
คนเลยอยาก
ๆ เราไม่ได้มาแบบ เราไม่ได้มาเพื่อขายว่าเอ้ยอยู่ๆเราจะทำสินค้าตัวนึงออกมา แล้วก็ ขายได้เลยทุกอย่างมันจะต้องผ่านงานวิจัยผ่านงานนวัตกรรมค่ะ
อ่า
ฝาก
อวยพรกับ JM Cosmetics สาขานี้สาขาใหม่
มาช็อปได้
จริงๆต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับ JM Cosmetics นะคะ แล้วก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนก็มาสามารถมาช็อปได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสาขาแรกเลยนะคะ เหมือนไมค์ใครร่วงสักคน
เอามัน
ครับ
เสียบไว้กับ
มาเสียบให้ฮะ
รีวิวได้ไหมขอบคุณค่ะแม่
มาอยากถามอะไรถามเลยค่ะ รู้เลยว่าจะถามอะไร
อ่า
มาหนิงตั้งหลักแล้ว
พี่จินก่อน
ไม่ได้คบกัน
อ่าไม่ได้คบ กัน
เป็นจังหวะเฉยๆจังหวะไปพักกัน
อ่ะแม่ว่าไง
จริงๆมันเป็นเรื่องของเขาปัญหาของเขาไม่ใช่เรื่องของหนิง เพราะตัวหนิงเองเนี่ย จริงๆถ้าหนิงว่าคนทั้งประเทศก็รู้อยู่แล้วว่าเราหย่ากันเรียบร้อยแล้ว แล้วหนิงก็ดูแล โฟกัสเฉพาะแค่เรื่องลูกอย่างเดียวปัญหาอื่นๆใดๆเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงดังนั้นอย่าได้มีชื่อหนิงเข้าไปเกี่ยวข้องกับข่าวใดๆทั้งสิ้นว่าใครจะเป็นมือที่สามไม่ใช่มือที่สามนักข่าวยังไม่ได้ถามเลยอ่ะนึกออกป่ะอย่าลากชื่อหนิงเข้าไปเพราะว่าทุกคนทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่าหนิงหย่าแล้วค่ะ
แสดงว่ากระทบเยอะเหมือนกันพอเขามีเอฟเฟกต์ออกมาอย่างเงี้ย
คือเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะเรื่องนี้หนิงว่า คือจะทำอะไรใดๆก็คุยกันเองสองคนไม่ต้องออกมาพูดแบบผ่านสื่อ แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่แคร์ถึงความรู้สึกลูกเยอะๆอันนี้คือสำคัญมากเพราะนี่คือ หัวแก้วหัวแหวนดวงใจของหนิงที่ทำให้หนิง ใช้คำว่า เรื่องมันควรจะจบได้แล้ว ยอมถอยทุกอย่างให้แล้วรับทุกอย่างแล้ว อย่าให้กระทบจิตใจลูกหนิงเลยอะไรก็ได้อย่าให้กระทบจิตใจลูกหนิงเลยทำอะไรก็แบบไปคุยกันเองอ่ะไม่ต้องสัมภาษณ์ผ่านสื่อก็ได้เพราะเอาจริงๆมันไม่ได้มีใครสนใจเรื่องของคุณนะคะ
เราเซอร์ไพรส์คำตอบเขาไหม
อะไรนะคะ
เซอร์ไพรส์คำตอบเขาไหม
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงค่ะ แล้วก็ถ้าจะคิดถึงกันหรืออะไรใดๆก็คุยกันเองผู้ใหญ่กันเองคุยกันเองสองคน อย่าแบบ
มาผ่าน
อย่าต้องผ่านสื่ออะนึกออกปะแล้วทุกครั้งที่มีการผ่านสื่อหนิงเองอะหนิงเป็นคนที่มีงานทำแทบทุกวันเจอสื่อ แทบทุกวีค จะให้หนิงวิ่งหนีพวกพี่ๆแล้วก็ไม่ให้พี่ๆสัมพี่ๆก็โกรธหนิงพอหนิงลงมาสัมก็จะมีคนเขียนด่าหนิงว่า สัมทำไม ไม่ move on เธอนั่นแหละไม่ move on คือ ตอนเนี้ยเสพข่าวรบกวนแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าเรื่องเนี้ยหนิง move on แบบโอ๊ยนานมากๆแล้วชีวิตก็มีแต่แค่ ทำงานแล้วทุกอย่างทำเพื่อลูกดังนั้นที่เหลือช่วยแคร์ถึงความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่แบบ เขาอาจจะงอแงบ้างดื้อบ้างแต่เขาพยายามที่จะเป็นเด็กที่ดีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ตอนนี้ข่าวยังมีผลกระทบต่อน้องมากแค่ไหน
พี่
เพราะแบบว่ามันดูเหมือนแบบ
ก็หนิงพูดแบบนี้แล้วแสดงว่า ยังมีผลกระทบต่อลูกหนิงแน่นอนเพราะว่านิรินคือเด็กดีมากต่อจะให้เกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นเด็กกตัญญูนิรินรักพ่อนิรินรักแม่คุณ
ค่ะ
แปลว่าคำตอบที่มีข่าวออกมาล่าสุดก็คือสำหรับพี่หนิงค่อนข้าง
หนิงไม่ขอคอมเมนต์บุคคลที่3หรือว่าอะไรใดๆแต่กรุณาอย่ามีชื่อหนิงเข้าไปเอี่ยวไม่ว่าจะเรื่องอะไรคุณคุยกันเองสองคนและเอาจริงๆมีคนส่งมาให้หนิงอ่านแล้วหนิงอ่านแล้วมันเป็น คำพูดที่ นักข่าวยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ค่ะไม่แต่ว่าเขาว่าเขาสบายใจที่ได้พูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาก็อยากพูดแต่
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงค่ะในปัญหาของหนิงคือคุณจะไปทำอะไรกันก็ได้ ใดๆขอให้ คิดเยอะๆคนเราก็เป็นพ่อคนเหมือนกันเป็นแม่คนเหมือนกันคือเราไม่ได้คุยกับคนที่ไม่ได้เป็นแม่คนเนอะเราคุยกับคนที่เป็นแม่คนเหมือนกันคนที่เป็นแม่เวลาลูกเสียใจอ่ะเราอ่ะเจ็บยิ่งกว่า
อืม เออ
อ่ะ
สำหรับพี่หนิงก็คือเรื่องเนี้ย
ไม่ยุ่ง
อย่าแค่อย่ามายุ่งกับฉันกับลูกฉันพอ
อ๋อยุติ
อย่าพูดเลย
คือ เชิญเลยก็หนิงบอกแล้วว่า หนิงหย่ามากี่เดือนไอ้กี่ปีแล้วทุกคนบนโลกใบนี้รู้อยู่แล้วว่าสถานะหนิงคือทุกวันนี้คือหนิงโสดค่ะ ฉะนั้นใครจะอะไรใดๆจะพาดหัวจะสัมภาษณ์อะไรปัญหาของคุณอย่าลากหนิงเข้ามาเกี่ยวเลยเนอะเพราะว่าจริงๆนะตอนเนี้ยงานที่หนิงทำแต่ละวันน่ะทุกคนรู้เลยว่าเวลาที่จะนอนที่จะพักผ่อนแทบจะไม่มีหนิงไม่อยากให้อะไรใดๆมันต้องมากระทบกับความรู้สึกหนิงและความรู้สึกลูกหนิง หนิงมองแต่ข้างหน้าอะไรที่เราสองคนแม่ลูกทำแล้วมันมีความสุข เราก็ทำสิ่งนั้นแล้วทุกวันนี้หนิงว่าชีวิตหนิงมีความสุขมากหนิงมีงานที่ดีหนิงมีลูกที่น่ารักหนิงมีแฟนคลับที่โคตรน่ารักคอย support หนิงทุกอย่างหนิงแบบหนิง feel แล้วอะอย่าทำอะไรให้หนิงรู้สึกแบบรู้สึกแย่เลยขอร้องค่ะ
ตอนนี้ก็งานเยอะมาก รุมเรียกว่ารุมรุมเลยดีกว่า
ก็ เป็นบ้านบางแคตอนแก่เนี่ยก็ไม่คิดว่าจะกลับมาได้ตอนแก่อีกรอบนึงก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยเหลือไงให้เราได้มีโอกาสแบบมีลมหายใจทำงานเพื่ออนาคตของลูกเรา
เออล่าสุดก็ไปเที่ยว
กำลังไปบอก
โฮสทอมนะคะ
บาร์โฮสเหรอ
<laughs> เมื่อกี้บอกว่าโสดก็เลยอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ไปเนี่ยมันคือการไปทำ
เออ
อ๋
รายการเพื่อถ่ายคอนเทนต์
อ๋อ
อ
แล้วครีเอทีฟเขาก็บอกว่าเขาอะอยากที่จะให้ไปถ่ายที่บาร์โฮสทอม
เออ
แล้วเขาก็ไปคุยกับพี่เอชุติมาแม่เอก็บอกว่าหนิงมาโปรโมทให้แม่หน่อย
อ่า
คือแล้วหนิงเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงรู้เลยว่าถ้าใครขอให้หนิงทำอะไรมันไม่มีคำว่าหนิงปฏิเสธอยู่แล้ว
มันดูว่าความสุขแม่จะแบบว่าเออไปทางนี้แล้วงี้
ติดใจไหมคะติดใจ
ความสุขหนิงทุกอย่างอยู่ที่ลูกหนิงค่ะขอให้แค่นิรินมีรอยยิ้มทุกวันนิรินได้ทำอะไรแล้วนิรินแบบ
อ๋อ
happy อ่ะหนิงก็ happy ใช่
เออ
คอนเทนต์กวนใจ
แล้วแม่เนื้อหอมไหม
เป็นแค่คอนเทนต์
แหม
เออ
แม่เนื้อหอมไหมเขินเลย
แล้วแม่เนื้อหอมไหมล่ะ
ก็ประมาณนึงค่ะ ได้ไหมคะพี่แป๊ก ได้ไหมคะเดี๋ยวผู้จัดการเขาจะว่าเอา
เออ ก็ไม่ปฏิเสธเนาะเพราะเราสวยอ่ะ
แหม
ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีอะสิแปลก
เออ
อ่ะคลายความลับแล้วหนึ่ง
นี่ไข่
คลายความลับ
ไม่มีมาจีบสิแปลก
แตกแล้วใคร
เออ
แต่สุดท้ายแล้วหนิงบอกเลยว่า
จีบ
ยังไงก็ยังขอทำงานแล้วก็ลูกค่ะ
อืม
ยังไม่ใช่เวลาตอนนี้
แปลว่าแม่ค่อนข้างปิด
ยังค่อนข้างปิดเรื่องนี้อยู่ค่ะ
ถ้ามีให้ลูกมาจีบเนี่ย
ว้าย
ว้าย
คำถาม
คุณลูกก็ไม่ธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคำถามนี้เหมือนถามซ้ำกับใครบางคนป่ะคะ
อ๋อ
อะไร
เพราะว่าจริงๆนิรินก็ค่อนข้างแบบ
นั่นน่ะสิ นิลินก็แบบ
ห่วงคุณแม่ไหมคะ
คือหนิงว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดอะ ไม่ว่าหนิงจะทำอะไรลูกหนิงอะจะเข้าใจดีที่สุดว่าสิ่งที่หนิงเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค่ะ
ตอนนี้ก็ happy ดีเนาะเป็นสาวโสดไปก่อน
เก๋เนาะ
พี่อยากให้หนิงโสดปะล่ะ
สาวโสด
อยากค่
เออ
แค่พี่ห
ะ
เอาใครดีอ่ะ
นิงมีความสุขก็
หนิง
ถาม
ดีแล้ว
ต้องโสดค่ะเพราะว่าถ้าหนิงไม่โสดเนี่ยแก๊งนั้นทั้งแก๊งคงร้องไห้
ยากอ่ะ
<laughs> รู้ไง
อ๋อ FC
FC FC
อ่ะ
จะมีความรักได้ไงอ่ะ
เขาห่วงเขาห่วง
ทุกวันนี้มีไม่ใช่ทุกวันนี้มี
เขาห่วงไหม
FC เหมือนมีลูกเพราะแต่ละคนคือลูกหนิงได้หมดเลยอ่ะนึกออกปะ
เออ
เขาห่วงไหมเขาห่วงไหม
คือ ห่วงไหม
ห่วงไหม
เขาห่วงไว้พี่ย่าไง
ห่วงใช่ปะ
ห่วงไว้พี่ย่าไง
เออ
อุ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวโดนบ้านนั้น
เอาเหรอ
เดี๋ยวเคลียร์พี่เป๊กอีกโอเคค่ะ
เดี๋ยวเคลียร์พี่เป๊กอีก
เดี๋ยวเคลียร์ไม่จบ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
พี่หนิง